หน่อย หลวงพ่อรมอยู่ไหนหลวงพ่อรมน่ะ เดี๋ยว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 ก็ยังเอาเงินออกไปอีกเดี๋ยวพ่อจะเอาเงินเข้าแป๊บเดียวแป๊บเดียว เดี๋ยวจะมีเงินขึ้นไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวโดมพ่อ เอาระวังคนแก่คนเฒ่าออกมาข้างนอกครับคนเฒ่าคนแก่ออกมา ระวังนะครับระระวังเหยียบกันนะครับอย่าอย่าเหยียบกันอย่านี่กันเด้อระวังเด้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอา อ่า ดูด้วยนะครับดูด้วยนะครับ อย่าอย่านี่กันนะครับได้กันทุกคนนะครับได้กันทุกคนได้กันทุกคน ไม่ไม่ไม่เขาเขาทำอย่างนั้น จะเขาเขาเป็นเจ้าภาพเขาเราไม่ใช่กับเรา เอาครับอย่าระวังนะครับอย่าอย่านี่กันเด้อดูดีๆนะครับ เอา นะครับวันนี้ นะครับเจ้าภาพมาแจกทานโปรยทานนะครับ ก็ดูอ่า อ่ะ มาจากไหนหมด เอาระวังระวังนะครับระวังจะเหยียบกันนะครับรักษาความสะอาดรักษาความเรียบร้อยด้วยนะครับพบรดูด้วยโยมอย่าเหยียบกันนะโยมนะดูด้วยนะ เออเดี๋ยวเป็นข่าวอีกว่าวัดโคกสิงห์เนี่ยมีคนเหยียบกันตายไปเรื่องเลยเอา เอาวางโยมระวัง อ่าดูแลตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย เอาหลวงพ่อรมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่แม่พ่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้หลวงพ่อรมขึ้นไปด้วยแป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยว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 โน้ตเดี๋ยวหวานเดี๋ยวหวานเดี๋ยวรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวออกก่อนออกก่อนเนี่ยเออออกแถวถอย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  ถอยออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยเดี๋ยวให้หลวงพ่อรมออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นี่